สถานีรถไฟฟ้าวันนี้สายสีเหลืองหรือนอเก๊กฮวยว่าอย่างนั้นนะครับสมัยที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับไปเปิดสมัยนั้นนะคุณเดชาปรากฏว่าวันนี้นะครับได้มีเหตุการณ์ก็คือว่าส่วนรางจ่ายไฟฟ้ามันหล่นลงมาครับ
ดังเลยอ่ะ
นี่นะทำให้ Facebook นะครับของผู้เกี่ยวข้องก็แจ้งข่าวกันตั้งแต่เช้าแล้วครับนี่ครับต้องจอดเทงเต้งอยู่ตรงนี้ที่บริเวณช่วงสถานีกลันตันถึงสถานีสวนหลวงร9นะครับหยุดเดินรถเป็นการชั่วคราวเพราะว่าไอ้ชิ้นส่วนตรงนี้แหละครับที่เรียกว่าส่วนรางจ่ายไฟฟ้ามันหล่นลงมาครับปรากฏว่าหล่นลงมามันหลายชิ้นด้วยครับทำให้รถนั้นเกิดปัญหา3คันครับอ้าวจะต้องเยียวยาช่วยเหลือไปด้วยนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ครับทำยังไงอ่ะหยุดชั่วคราวก่อนนะครับแล้วก็อพยพผู้โดยสารตั้งแต่เวลา 8:33 น.ประมาณสัก9 โมงกว่าๆนะครับเอาลงเรียบร้อยปรากฏว่าผู้โดยสารก็เทงเต้งอยู่ตรงนี้คุณนเรชานะแล้วก็เดินกันมาอย่างไรนะครับหลังจากนั้นก็อพยพกันลงมาให้หมด
ค่ะ
ล่าสุดนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุการณ์มันเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าไอ้เก๊กฮวยที่ว่านี้ครับนี่นะมันเคยเกิดเหตุมาแล้วครับนี่นะเมื่อเหตุล้อประคองรถไฟฟ้ามหานาเธอ
โอ้ยจำได้อ่ะ
ขบวนนี้ครับนี่นะหลุดลงมาครับโดนรถแท็กซี่แถวถนนเทพารักษ์นะครับนี่นะเมื่อ2 มกราคมที่ผ่านมาใช่ไหมครับคุณจำได้ไหมนี่ครับเหตุการณ์ครั้งที่1เกิดแล้วครั้งที่2เกิดแล้วพอเกิดแล้วแต่ไงครับอันนี้เป็นภาพอินเสิร์ตประกอบนะครับแต่จริงๆแล้ววันนี้หยุดครับ
อืม
ตั้งแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น 8:33 แล้วก็สั่งหยุดนะครับให้แก้ไขปัญหาเรียบร้อยจนทั้งถึงเที่ยงคืนเพราะฉะนั้นเผื่อท่านได้ใช้บริการนะครับเนี่ยเก๊กฮวยนี่ไม่ได้นะครับคืนนี้ถึงเที่ยงคืนแล้วท่านรัฐมนตรีคมนาคมก็ย้ำต่อด้วยนะครับบอกว่าไปดูเหตุไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นยังไงบ้างโดยเฉพาะบริษัทที่รับสัมปทานครับ Eastern Bangkok Monorail นี่นะให้สอบหาข้อเท็จจริงแล้วเป็นยังไงบ้างครับถ้ามันเกิดเหตุอีกสัมปทานล่ะที่ให้กันมานะครับอาจจะมีการทบทวนก็ได้พูดง่ายๆก็คือว่าขู่กันนะคุณเลจานี่นะ
อ๋อเหรอ
อ้าวโอ้โหครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้แหละครับ
อ่ะ ก็สงสารเข้าใจพี่น้องประชาชนชาวลาดพร้าวสำโรงนะคะที่ต้องใช้บริการน้องแก๊กฮวยชีวิตดีๆที่ลงตัวจะลงหัวเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนาะ
ครับ ครับ เอา
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่าย3 โมง